เปิดสิบดาราตัวท็อปที่อุ๊บวิริยะปั้นจนโด่งดังก่อนแห่ออกบางคนนึกไม่ถึงเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่โลดแล่นมานานและใครหลายคนคงเห็นหน้าตารวมถึงชื่อเสียงมานานนั่นคืออุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญเกิดเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันเขามีอายุ หกสิบ ปี บิดาคือนายวีรพันธ์พงษ์อาจหาญมารดาคือนางไพรินทร์พงษ์อาจหาญเป็นบุตรคนเล็กในจำนวน สาม คน อุ๊บเป็นนักปั้นดารานักร้องจบการศึกษาปวชช่างกลพระรามหกเป็นคนลพบุรีก่อนผันตัวเองมาเป็นแมวมองจนได้รับฉายาว่าแมวมองตาเพชรที่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะมองเห็นใครและเลือกเข้ามาเป็นเด็กปั้นก็ประสบความสำเร็จไปหมดทางนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดลิสต์สิบดาราตัวท็อปในเมืองไทยที่ใครหลายคนคาดไม่ถึงโดยเริ่มกันที่คนแรกนั่นคืออ้ำพัชราภาที่ใครหลายคนตกใจและไม่คิดว่าจะเป็นเด็กปั้นแม่อุ๊บแต่แท้จริงแล้วนั้นแม่อุ๊บเคยเป็นหนึ่งในผู้นำพาและสอนเดินแบบคนแรกให้กับอ้ำพัชราภาซึ่งอ้ำเคยพูดกรณีนี้ว่าอ้ำเคารพทุกคนเพราะมีหลายคนที่มีส่วนผลักดันอ้ำมาตลอดเรียกได้ว่าไม่เคยลืมบุญคุณกันเลยทีเดียวต่อมาคนที่สองคือนางเอกลูกรักอย่างเออิสริยาสายสนานที่ใครหลายคนชื่นชอบมากคนที่สามนั้นคือพระเอกอย่างอูพานุสุวรรณโน คนที่สี่นั่นคือนักร้องชื่อดังอย่างลิปสุพจน์จันเจริญที่ใครหลายคนรู้จักกันในนามลิปออยนั่นเอง คนที่ห้านั่นคือเวฟสารินนักแสดงมากความสามารถที่ตอนนี้เป็นคุณพ่อบุตรหนึ่งไปแล้ว ต่อมาคนที่หกนั่นคือนักแสดงมากความสามารถอีกคนอย่างทินสราวุธคนที่เจ็ดนั่นคือสาวโอภักจิราที่ใครหลายคนชื่นชอบในบทการแสดงและพิธีกรรายการดังมากมายทีเดียว ต่อมาคนที่แปดนั่นคือเข็มรุจิรานักแสดงมากความสามารถที่ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนก็แสดงเข้าถึงบทและมากไปด้วยความสามารถต่อมาคนที่เก้านั่นคือเพชรกิจที่เป็นอดีตเด็กบ้านที่เหมือนว่าจะจบไม่สวยสักเท่าไหร่โดยอุ๊บเคยออกมาพูดหลังหนุ่มเพชรไม่ให้อุ๊บดูแลต่อโดยได้เห็นว่าชื่อคนติดต่อรับงานเป็นพี่สาวของหนุ่มเพชรไม่ใช่อุ๊บวิริยะเหมือนเมื่อก่อนโดยอุ๊บเคยเล่าเปิดใจว่าก็หมายถึงเพชรนั่นแหละเพราะเขาหมดสัญญากับพี่ไปเมื่อตอนกันยาปีห้าเก้าแต่สัญญากับทางช่องสามหมดไปเมื่อตอนเมษาหกสิบเขาบอกพี่ว่าจะให้พี่ดูแลต่อไม่ให้ใครมาดูแลแน่นอนแต่หลังจากที่หมดสัญญากับพี่เมื่อช่วงปลายปีเขาก็เปลี่ยนเบอร์คนดูแลเป็นพี่สาวเขาเลยโดยเอาเบอร์พี่ออกไม่เหมือนกับที่เขาเคยคุยกับเราไว้ว่าจะไม่ไปไหนจะให้พี่เป็นคนดูแลและสุดท้ายนั่นคือนิวนริสารที่เป็นเด็กปั้นแม่อุ๊บที่ได้ดิบได้ดีมีชื่อเสียงอีกคนนั่นเอง